กลับมาติดตามรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับได้ทำการมอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรม โครงการสร้างงานสร้างอาชีพ รองรับระบบโลจิสติกในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ประจำปี 2565 ติดตามครับ นำท่านผู้ชมไปที่สมาคมโลจิสติกและก็ขนส่งภาคใต้อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั่นเองครับ ซึ่งนางสุริยพันธ์ ณ สงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ก็ได้เป็นประธานในพิธี มอบวุฒิบัตรแก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรม โครงการสร้างงานสร้างอาชีพ รองรับระบบโลจิสติกในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 25 มกราคม 2565 จำนวนทั้งสิ้น 20 รายด้วยกันนะครับ โดยมีนางอารีเตชะวันโตครับ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลา นายกิติชัยธรรมสิริพงศ์นายกสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้ หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน วิทยากร และผู้เข้ารับการอบรมได้เข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงครับ สมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้ได้ร่วมกับจังหวัดสงขลาครับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลา และสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลา ได้บูรณาการความร่วมมือ จัดให้มีโครงการสร้างงานสร้างอาชีพ รองรับระบบโลจิสติกส์ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ให้กับผู้ว่างงาน แรงงานใหม่ แรงงานทั่วไปที่มีความสนใจ และประสงค์ที่จะเป็นพนักงานขับรถลากจูงนะครับ ก็คือรถหัวลากนั่นเองครับ หลักสูตรการฝึกยกระดับฝีมือ สาขาพนักงานขับรถลากจูง รถหัวลากจำนวน 120 ชั่วโมง ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยได้รับการอนุมัติเงินงบประมาณเพื่อใช้จ่ายในการดำเนินโครงการจำนวน 2 รุ่น รวมเป็นงบประมาณทั้งสิ้น 920,000 บาท จากจังหวัดสงขลาครับ สำหรับโครงการดังกล่าวก็มีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านอาชีพ แล้วก็รายได้ แก่กำลังแรงงาน และผู้ประกอบการในท้องถิ่น รองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจในพื้นที่ในอนาคต ผลิตพนักงานขับรถให้มีความรู้ความสามารถ ทั้งในเรื่องของการขับรถที่ถูกต้องปลอดภัย
อืม
และในกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่อง พร้อมเสริมสร้างและยกระดับวิชาชีพพนักงานขับรถ ให้เป็นที่ยอมรับของสังคมมากยิ่งขึ้น ซึ่งหลังจากการฝึกอบรมนะครับทางสมาคมโลจิสติกส์และขนส่งภาคใต้ ก็จะรับเข้าทำงานทุกคนครับ
อืม
และร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพ ก็ขออนุญาตยินดีกับทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับโอกาสที่ดีเช่นนี้
ค่ะ
แล้วก็จะได้มีฝีมือแล้วก็มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ยินดีที่จะได้มาร่วมกันพัฒนาประเทศ แล้วก็นำมาซึ่ง
อืม
โลจิสติกที่ดี แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจนะครับ แล้วก็การดำเนินการต่างๆ ทางธุรกิจนั้นรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ประสบผลสำเร็จนะฮะก็ยังไงก็สามารถที่จะนะครับพัฒนาตัวเองต่อไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ขอให้
อืม
รักษาในส่วนของสุขภาพ รักษาในเรื่องของการดำเนินงานเขาเรียก
ค่ะ
performance นะครับให้ดีก็แล้วกันนะครับ
อืม
สมกับที่อบรมมาครับ
ค่ะ